นักร้องสาวดังเผยเหตุทนไม่ไหวต้องเรียกร้องแม้มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อน การเมืองมาแรงหลาคนต่างให้ความสนใจอย่างมากออกมาแสดงความคิดเห็นล่าสุดแกรนกรภัสสร ด้วยเสียงกล้าวหรือแกรนเดอะสตาร์รีทวิตข้อความหนึ่งจากสาวคนดังที่กล่าวว่า มันยังมีอยู่จริงนะคนที่ไม่สนใจการเมืองอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็มีกินมีใช้ มองว่าใครจะเป็นนายกก็ได้สุดท้ายก็ฐานะดีเหมือนเดิมนี่แค่ใกล้ตัวก็เห็นหลายคนแล้ว และเชื่อว่ามีอีกเยอะมากแต่สถานการณ์ขนาดนี้แล้วลองสนใจหน่อยไหม สาวแกรนรีทวิตและเสริมบอกว่าฉันเป็นหนึ่งคนในนั้น ต่อให้ประเทศมันจะเป็นไงก็ยังมีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนไรเลย แต่ที่ออกมาเรียกร้องเพราะทนเห็นสภาพแบบนี้ไม่ได้ไงคนแก่ข้างถนนไม่มีบ้านอยู่ไม่มีเงินซื้อข้าว คนที่ไม่มีวันได้ลืมตาอ้าปากเพราะถูกกดไว้ทุกคนสมควรที่จะได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ ถ้าการเมืองดีทุกอย่างจะดีขึ้น